ลำพูนกันต่อครับ จังหวัดลำพูนยกพื้นที่อำเภอแม่ทาเป็นหมู่บ้านนำร่องที่แรกของจังหวัดนะครับในการพัฒนาการบริหารจัดการน้ำในหมู่บ้านชุมชนแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน Geo Social Map ครับ นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เปิดโครงการนำร่องการพัฒนาตามผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำหมู่บ้านชุมชน แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน Geo Social Map ที่บ้านทาดง ตำบลทาศพเศร้า อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เพื่อจะกำหนดเป็นโรดแมปในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ ให้เกิดความยั่งยืนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนทุกระดับ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนจิตอาสาบ้านทาดงเข้าร่วมกิจกรรม โดยได้มีการร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาและก็ปลูกต้นไม้ในพื้นที่ด้วยครับ
โดยพื้นที่อำเภอแม่ทาก็มักประสบปัญหาน้ำท่วมและการกัดเซาะตลิ่งในฤดูฝน และน้ำแล้งในช่วงฤดูแล้ง โครงการขุดลอกลำเหมืองพร้อมวางท่อระบายน้ำบ้านทาดง เป็นหนึ่งในโครงการตามแผนงานด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำตามแนวพระราชดำริ ลักษณะโครงการประกอบด้วย งานขุดลอกลำเหมืองเพื่อการเกษตร ความยาวประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร พร้อมวางท่อระบายน้ำขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หกสิบ เซนติเมตร จำนวน สิบแปด ท่อน เพื่อเชื่อมถนนเลียบแม่น้ำทาระหว่างบ้านทาดงหมู่ที่ สิบสาม และบ้านกอลุงหมู่ที่ สิบ สำหรับการสัญจรและขนส่งผลิตผลทางการเกษตรของประชาชนในพื้นที่ค่ะ